ฟินอะไรไม่มีฟินหรอก ถ้าจะให้ฟินมันก็ต้องมีของขวัญด้วยไหมล่ะ <laughs> มันดันฟีดไหม จึ๊บจึ๊บ ไม่ฟิน ก็ถ้ามีถั่วมันก็มีฟินนะบอกเลย อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้ใจเย็นใจเย็น <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับใจเย็นนะครับคุณพี่ครับ แต่ว่า ทำไมจะพุงดี โอ้ขอบคุณค่ะ Thank you แจ่มเดี๋ยวเดี๋ยว แจ่มอะไรยังไม่ทำอะไรเลย ไม่ดี เอวงั้นงั้นเอวดีอะไร พุงป่อง <laughs> โอ้โหเห็นขาด้วยเหรอ นึกว่าจะไม่เห็นนะเนี่ย ทุกคนถ้าวันนี้3 ดาวเราจะ ปลดกระดุมหนึ่งอัน ดูก่อนมีนมเปล่า ก็มีอยู่ <laughs> ไม่ก็ให้3ดาวก่อนถึงจะปลดต้องช่วยกัน ให้ถึง3ดาวนะเราก็จะได้ปลดโอเคปะ เราจะไปดันให้ถึงที่สุดเลย ดันแบบ งูโกยโกย ต้องช่วยกันนะครับ ดาวละเม็ดไป ดาวละเม็ดมันไม่คุ้มนะ เนี่ย1ดาว50ถั่วเองมันก็จะไม่คุ้มเรา ไม่ได้อ่ะงั้นถ้า2ดาว2ดาวอ่ะ2ดาวก็ได้ ไม่ได้ <laughs> เอาให้ได้3ดาวอ่ะ เร็ว ชะนีเฉย ไม่มีแตงโม ไม่ได้ ต้องมีของก่อนไม่เคยได้ยินหรอว่าของเงินมาของไปอะไรอย่างนี้ เออ โอ้โหทำไมทุกคนทะลึ่งกันจังเลยอะ มุนล่อ นี่เราแต่งตัวเรียบร้อยนะก็สบายดีหรอเออก็สบายดีหรอ ก็ช่วยกันให้ถึง3ดาวดิขนาด1ดาวยังไม่ได้เลยเนี่ยจะเอาอะไรกับ3ดาวเนาะ อะไรลอย แก้วอะไร ทุกคนต้องเอาให้มันถึง3ดาวก่อนมันถึงจะได้มันถึงจะแตกอ่ะเข้าใจไหมของอะไรอ่ะหนักขึ้น4โลเนี่ยน้ำหนัก48แล้วเนี่ย อุ้ยเห็นสะดือไม่ได้เพราะว่าดูดีมันปิแล้วแบบ <laughs> ทุกคนอย่าเอาแต่พูดทุกคนต้องทำด้วยเข้าใจไหม คนต้อง เปย์ด้วยดิทุกคนไม่เปย์เราจะพูดไม่ได้ปะ